รู้ยัง
ออกแบบลายไทยจากวงกลมก็ได้ ลวดลายไทยประเภทหนึ่งนะครับ ที่เราจะเห็นโครงสร้างของวงกลมชัดเจน นั่นก็คือลวดลายที่เรียกว่าแก้วชิงดวงนั่นเอง แก้วชิงดวงมีลักษณะโครงสร้างโดยรอบนะครับ หรือโครงสร้างภายนอกเนี่ยเป็นวงกลมนะ คล้ายๆกับลูกแก้วนะครับ ด้านในก็จะประดับประดาด้วยลวดลายที่เป็นลักษณะลายดอกลอย อย่างเช่น ลายประจำยามนะ ลายดาวนะครับ ลายดอกดวงต่างๆนะ หรือว่าลายดอกจอกนั่นเอง ก็จะมีการเรียงตัวของลวดลายนะครับ จะเรียงเป็นแถวตรงกันก็ได้ หรือว่าจะเรียงนะครับ ทับซ้อนกันก็ได้นะครับ ลายประเภทนี้จึงเรียกว่าลายแก้วชิงดวง เพราะว่ามีลักษณะเหมือนลูกแก้วหลายๆดวงมาเรียงต่อกันเรียงทับซ้อนกันนั่นเองนะครับ ลายแก้วชิงดวงนะครับ